วันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆมาดู ข้าวมะลิดำหนองคาย ซึ่งทำเป็นข้าวนาหยอด นับจากวันที่ลง หยอด ลงเมล็ดเมล็ดหยอดลงดินแล้วเนี่ยก็ครบหนึ่งร้อยวันพอดี ข้าวมะลิดำหนองคายนี้เป็นข้าวที่ไม่ไวแสงนะครับไม่ไวแสง หมายถึง ข้าวนับอายุวันนะครับ อายุของเขาเนี่ย ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าวันนะครับ พี่น้องเห็นไหมครับ เขาเริ่ม ตั้งท้องและบางบาง บางต้นก็แตกกอเลยแตกออกรวงแล้วเดี๋ยวพาเพื่อนๆลงไปดูเนี่ยครับ เนี่ยเริ่มออกรวงแล้ว นี่ครับออกรวงแล้ว นะครับตรงนี้ก็ไม่งามเท่าที่ควร นะครับไม่งามเท่าที่ควรเพราะว่า มันไม่เคยโดนน้ำเลยมันเพิ่งมาโดนน้ำช่วงหลังๆนี้เอง นะครับช่วงหลังๆเนี่ยประมาณหนึ่งเดือน ไม่ถึงเดือนนะครับประมาณสอง สองถึงสามสัปดาห์นะครับเพิ่งจะโดนน้ำ เพราะว่า นาข้างบนเขาเพิ่งปล่อยมานาจากด้านบนนู่นนะครับ ตรงนี้มันเป็นที่ เขาเรียกว่าอาบน้ำก็คือมันอยู่อยู่ใต้ถนน นะครับถ้าข้างบนเขาไม่เปิดมาให้ แล้วฝนมาไม่ไม่มากพอเนี่ยก็จะไม่ได้น้ำ นะครับ ผมดูสภาพแล้ว นะครับเขาน่าจะไม่แข็งแรงเท่าที่ควรนะครับแต่ต่างจากจุดที่มันมีน้ำนะครับตรงหัวมุมนู้นนะครับตรงใกล้ๆถนนเนี่ยเขามีน้ำเขาจะงามนะครับแต่ผมดูแล้ว ตรงที่มันไม่มีน้ำเนี่ยมันก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าที่ควร นะครับ รวงก็ ดูเหมือนกระปริบกระปรอยยังไงไม่รู้ นะครับผมซื้อข้าวมาหนึ่งเมล็ดอ่าขอโทษครับหนึ่งกิโลนะครับหนึ่งกิโลเพราะว่ามันแพง ผมก็เลยกะว่าจะมาหยอดเพื่อที่จะเอาเมล็ดพันธุ์ก่อนนะครับ แม้ว่า มันจะไม่งามเท่าที่ควรแต่ผมก็คิดว่า ถ้าจะเอาเมล็ดพันธุ์เนี่ยมันได้อยู่แล้วนะครับถ้าแบบนี้ได้อยู่แล้วชัวร์ๆแต่รวงเขาอาจจะยังไม่งามนะครับยังไม่งาม เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูตรงจุดที่มันงาม นะครับ